เมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่เลยเรื่องกรณีที่บอกว่า
ทันไหม
พี่ลูกแก้วเขาไปวีดฮะทันไหม
ทันไหม ทันไหม
ทันไหมคะอ่ะ
อ๋อเขามีรูปแล้วเขามีรูปแล้ว
ที่บอกว่าพี่ลูกแก้วเขาไปวีดบึ้มใส่ก๊อฟไงว่า
มีการกระชาก
เออมาร่วมงานทำไมอะไรยังไงจนต้องมาออกแบบว่าขอโทษขอโพยป้าตือขอโทษขอโพยแบบว่าแทนว่าพี่ตัวเองไม่รู้ล่าสุดจ้าเมื่อวานนี้เลยก๊อฟกับขวัญเนี่ยนะควงคุณแม่ฝ่ายชายก็คือแม่ของก๊อฟเนี่ยไปทำบุญไหว้พระปล่อยปลา
อ๋อ แม่กอล์ฟ
เมินทุกดราม่าเมินทุกกรณีนะเรียกได้ว่า ออกมาสร้างซีนสวีทในการ
นี่เหรอ
สยบข่าวนี่ไง
ปลาอุ้ยปลาตัวใหญ่มาก
นี่นี่เขาบอกพี่กันนี่พี่กรรชัยหน้าบวมหรือเปล่าครับไม่ได้หน้าบวมแต่ว่าตัดผมมาสั้น่มากเลยกลุ้มใจอยู่เนี่ย
เออนี่ไง ฮะ พี่กรรชัย ตัดผมใหม ตัดผมใหม
อันนี้
เนี่ย
ทาง่ทางรายการขอร้องท่านผู้ชมอย่าทักคุณกรรชัยเรื่องเขาหน้าบวมเขาอ้วนเขาแก่เลยนะคะแล้วพวกเราจะมีทุกข์ไปอีกนานเพราะเขาจะเขาจะกังวล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ ไอ้หน้าบวมไม่อะไรหรอก
ใช่
มากค่ะ
แต่ผมสั้นเนี่ยกลุ้มใจมากตอนเนี้ย
ไม่ใช่พี่ก็พี่ไปตัดมาเอง
เด็ก มันดู
ฮะ
ดูเด็ก
เด็กนะ สะอาดสะอ้าน
เด็กอะไรล่ะเหมือนเด็กสมบูรณ์เนี่ย
เออ
เห็นไหมท่านผู้ชม
ยันวอยุน
โอ
พวก้เราอุตส่าห์ไม่ทักท่านผู้ชมทักมาคำหนึ่งจบเลยวันนี้จบเลยใช่ไหม
นั่นไงอ่ะโอเคต่อ
เนี่ยต่อนะเขาก็อ่ะไม่รู้จะเล่าเลยแล้วอ๋อ
อืม
เขาหวานหวานแต่ฉันสนใจปลามากปลาตัวใหญ่มาก
ภาพปล่อยปลา มุ้งมิงมุ้งมิงไปกับแม่นี่เห็นไหมไปปล่อยปลาแล้วนี่เขาเป็นอะไร
แม่อยู่ริมโนน
อืม
เขาจะเป็นลมเหรอคะ
ไม่ไม่ปิดตาปิดตาจ้าเอ๋จ้าเอ๋ใครเอ่ย
อ๋อน้ำกระเด็นน้ำกระเด็นปิดตาเมินทุกกรณีเลย
ทำไมอ่ะ
น้ำในคลองกระเด็นขึ้น
ก็
ให้ไม่น้ำจากในถุงปลาน้ำน้ำ
มา
อ๋อน้ำกระเด็น
อ๋อน้ำกระเด็นแล้วนี่นี่แม่
หล่อนไปอยู่กับเขาเหรอตะกล้อง
นี่ นี่แม่ของก๊อฟ
ไม่ไม่ใช่นี่ขวานนี่ขวาน
แม่ของ
อันนี้ขวัญไม่ใช่แม่เหรอเนี่ย
นี่ขวานแล้วก็นี่ก็กอล์ฟเออ
อ๋อ
คุณนม
ฮะ
เออ
เฮ้ยดูยังไงเนี่ยดูผิดอะดิ
ไม่
แม่อยู่อีกรูปหนึ่งไว้ผมยาว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะกรณีนี้นะถ้าจะสยบข่าวได้เนี่ยควรที่จะจูงมือกันเข้าไปแล้วก็ไปหาแม่ของขวัญก่อนเปล่าอะ
เออ
ใช่ป่ะว่าแบบว่าให้พูดกันให้รู้เรื่องรู้ราวว่ากลับมาคบกันเพราะอะไรยังไงเพราะที่ผ่านมามันเคยทำอะไรพ่อแม่ไม่
เออ เออ
happy ป่ะ
อุ้ย
อืม
หรือเปล่า
เขาหายไปสิบปีก่อนนะเราก็ลืมๆแล้วนะตอนนั้นเขาก็ยังเด็กๆแรงๆทั้งคู่
ข่าวว่าเขาก็พยายามไปแต่แบบบางที
ใช่ แม่บางทีแม่ก็อย่าเยอะโอเคเปล่า อันนี้พูดเองเลยในฐานะเป็นลูกแม่คนนึงบางทีแม่ก็ต้องเปิดทางให้น้องเขาบ้างโอเคเปล่าเด็กมันจะรักกันน่ะ
เออใช่ เออ เออเขาก็เขาก็ดูดีนะหมายถึงเขาก็เป็นแบบน่ารักอ่ะทั้งคู่อ่ะพูดจาดีไม่ไม่ไม่เวอร์ไม่แบบว่าออกตัวน่าเกลียดอ่ะคือ
เออดูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะใช่ป่ะ เออ
อืม
ดูดู
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
ดูพูดจาถึงกันก็ดีดีทำไม
อ่า นี่เขาบอกนะไม่บวม